ท่านที่ติดตามอยู่และท่านที่ผ่านทางมานะครับ วันนี้เราก็มาดูรถฉีดยานานะครับ ก็ดูรอยฉีดนะครับ เห็นไหมเนี่ยอ้าวเห็นอยู่นะครับดูแล้วก็ชมพื้นนาสวยๆนะครับ มีน้ำค้างเกาะไอหญ้านะครับ แล้วก็มี ยาฆ่าหญ้าเกาะนะครับ <laughs> เออไม่ใช่ยาฆ่าหญ้านะครับ ยาบำรุง อ่า เป็นยาบำรุงต้น ข้าวนะครับ ก็วันนี้เรามาพบกับเสี่ยฟิวเจริญทรัพย์อีกแล้ว <laughs> วันนี้เสี่ยฟิว พารถฉีดยานามานะครับ เพราะว่าเสี่ยฟิวเราเก่งเรื่องนา นะครับ ก็อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูรอดูใกล้ๆนะครับ เนี่ย รถฉีดก็กลับมาแล้วนะครับ เสี่ยฟิวเจริญทรัพย์ของเราก็ นั่งรอบนเทรลเลอร์นะครับเตรียมขนรถฉีดกลับบ้านนะครับ ก็ได้ข่าวมาว่าออกปีเดียวคืนทุนเลยนะครับสี่แสน <laughs> อ่ากลับมาดูรถฉีดกันต่อนะครับ มาถึงละมาแล้วนะครับ อ่ามาแล้วครับมาแล้ว อ่านี่ครับมาเป็น ก็ ช่วงนี้ก็จะมี สองอย่างนะครับก็คือจะเป็น โดมนะครับโดมฉีดยานากับรถฉีดยานานะครับ ก็ บางที่ก็เริ่มเป็นโดมแล้วนะครับส่วนบางที่ก็ยังยังเป็นรถฉีดอยู่เหมือนเก่านะครับ เราอาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับพอดีถนนมันอยู่ฝั่งนี้นะครับ อ่าเดินหน้าถอยหลังได้ครับ ก็ยาจะหมดถังนะครับก็ฉีดให้หมดถังไปนะครับ โยกไปโยกมาให้หมดถังไปนะครับนี่หมดแล้วนะครับ น่าจะ ใกล้เคียงนะครับ เห็นพนักงานเราเขย่าสายแล้วนะครับ นะครับ ก็คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ นี่มาแล้วมาแล้วเดินขึ้นแล้ว